สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะถือเป็นคลิปพิเศษ เนื่องจากดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรโยกย้ายในวันที่ 30 เมษายน ปี 2567 นั้น ดาวพระพฤหัสได้โคจรมาเจอกันกับดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งที่โคจรตั้งรับอยู่ที่ราศีพฤษภนั่นก็คือดาวมฤตยูค่ะ การมาเจอกันของดาวใหญ่ทั้งสองดวงถือเป็นปรากฏการณ์ที่มีความสำคัญและมีความพิเศษเป็นอย่างมากดาวพระพฤหัสและดาวมฤตยูโคจรร่วมกันแบบนี้ครั้งล่าสุดก็เมื่อประมาณ 12-13 ปีที่แล้วและการมาเจอกันในครั้งนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันหรือมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นมากมายหลายประการส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อแต่ละลัคนาราศีดังนั้นในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาวิเคราะห์มาพิจารณาว่าแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ทั้งสองดวงที่โคจรมาเจอกันมากุมร่วมกันที่ราศีพฤษภในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะอิทธิพลจากการที่ดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมากลุ่มร่วมกันกับดาวมฤตยูที่ราศีพฤษภมาอยู่ในเรือนชะตาเกิดของคุณในครั้งนี้ย่อมส่งอิทธิพลส่งพลังงานที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้เจอกับการเปลี่ยนแปลงบางคนจะมีเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานการเงินความรักหรือชีวิตส่วนตัวซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือมีผลต่อชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นก็มีมากมายหลายประการค่ะบางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงานแบบปุบปับฉับพลันอยู่ๆก็ตกงานหรือบางคนมีเกณฑ์การย้ายที่อยู่แบบปุบปับฉับพลันบางคนอาจจะได้รับข่าวดีทางด้านการเงินมีเงินเข้ามาแบบฟลุกๆหรือมีรายรับรายได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในระยะนี้แต่สำหรับบางคนก็ตรงกันข้ามรายจ่ายค่อนข้างมากรายจ่ายจุกจิกจนเหมือนกับกระเป๋าสตางค์รั่วไหลเลยก็มีสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคนหลายๆท่านนั้นก็อาจจะมีปัญหาทางด้านความรักความสัมพันธ์ด้วยบางคนเลิกรากับคนรักคู่รักทั้งที่คบหาดูใจกันมานานหรือบางคนมีโอกาสแต่งงานแบบปุบปับฉับพลันฟ้าผ่าฟ้าแลบคบกันได้ไม่นานก็มีเกณฑ์ตกร่องปล่องชิ้นซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภเจอกับเรื่องปุบปับฉับพลันนะคะเพราะอิทธิพลของดาวใหญ่ที่โคจรมาเจอกันในครั้งนี้ได้มาเจอกันกับดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูเป็นดาวที่เราคาดการไม่ได้คาดเดาไม่ได้ว่าจะให้ผลแบบไหนและไม่พอเท่านั้นดาวพระพฤหัสที่โคจรร่วมกันกับดาวมฤตยูในครั้งนี้ก็จะมีบางช่วงที่เขาโคจรวิปริตด้วยดังนั้นการมาเจอกันของดาวทั้งคู่จึงไม่ได้ให้ผลดีเสมอไปค่ะย่อมมีผลเสียมีอุปสรรคแทรกเข้ามาประปราย ชาวลัคนาราศีพฤษภคะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบางเรื่องบางราวมันไม่ได้มีทีท่ามาก่อนว่าจะเกิดขึ้นกลับกลายเป็นว่ามาเกิดขึ้นเอาแบบกระทันหันดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภต้องพร้อมเสมอเพื่อที่จะรับกับการเปลี่ยนแปลงเพราะการที่ดาวใหญ่โคจรมาร่วมกันแบบนี้จะส่งผลทำให้คุณมีการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาชีวิตอย่างชัดเจนอยู่แล้วชาวพฤษภท่านใดที่มีบุญกุศลมีบุญวาสนาและมีคนดีๆรายล้อมรอบกายก็อาจจะทำให้คุณได้รับสิ่งดีๆได้รับการเกื้อกูลสนับสนุนหรือถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดไม่ได้สะสมบุญมาก่อนรวมไปถึงพื้นดวงชะตาไม่ค่อยจะสู้ดีนักและคนรายล้อมรอบตัวคุณอาจจะไม่ค่อยดีมีคู่อริมีคู่ศัตรูและมีคนที่ไม่หวังดีเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณก็อาจจะทำให้คุณตกกระไดพลอยโจรไปกับคนที่ไม่ดีเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นเรามาเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นที่จะมีผลต่อดวงชะตาของคุณทำให้ดวงชะตาของคุณในระยะ1ปีถัดจากนี้เป็นต้นไปมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงซึ่ง3เรื่อง3ราวที่ถือว่ามีอิทธิพลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาร่วมกันกับดาวมฤตยูก็มีเรื่องราวดังต่อไปนี้ ประการแรกนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภที่ถือว่าเป็นอิทธิพลเด่นๆจากการร่วมกันของดาวใหญ่ทั้งสองดวงเนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีและดาวมฤตยูได้โคจรเข้าทับลัคนาราศีเกิดของคุณสิ่งแรกที่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือเรื่องของการงานค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนถ้าจะพูดไปมีทั้งมุมที่ดีและมีทั้งมุมที่ต้องระมัดระวังในแง่มุมดีในแง่มุมบวกการงานที่ชาวลัคนาราศีพฤษภตั้งใจทำด้วยความมุ่งมั่นมาก่อนหน้านี้ในระยะที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาทับเนื้อทับตัวจะเป็นจังหวะที่งานเหล่านั้นจะผลิดอกออกผลให้คุณได้เก็บเกี่ยวให้คุณได้เห็นผลกำไรมีลาภผลทางการงานก่อเกิดเป็นลาภผลทางการเงินชาวพฤษภบางคนมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายงานต่อยอดงานมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเดือนที่สูงมากขึ้นหรือมีคนใหญ่คนโตมาทาบทามรวมไปถึงชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีชื่อเสียงมีความโด่งดังเป็นที่ยอมรับในคนหมู่มากและในแวดวงวงการการทำงานของคุณคุณก็ถือว่าจะเป็นนัมเบอร์วันกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ในขณะเดียวกันอิทธิพลของดาวใหญ่ทั้งสองดวงก็ให้ผลในเชิงลบได้เช่นกันสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภหลายๆคนหลายๆท่านที่ถือว่ามีความมั่นคงทางการงานอยู่แล้วก็อาจจะเจอกับเรื่องราวที่น่าประหลาดใจ มีเกณฑ์ที่จะถูกเบรกถูกชะลอถูกพักเกี่ยวกับการงานหรือบางคนมีเกณฑ์ตกงานอย่างกระทันหันหรือไม่เช่นนั้นก็ได้รับคำสั่งย้ายให้ย้ายไปอยู่ในพื้นที่ที่คุณไม่ได้อยากไป ย้ายไปทำงานร่วมกันกับแผนกที่คุณไม่ได้อยากทำก็จะถือว่าเป็นอิทธิพลในเชิงลบที่ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ประสบพบเจอได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขออธิบายแบบนี้นะคะว่าในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาทับเนื้อทับตัวนั้นสมัยมองว่าบุญกุศลหนุนนำค่ะหากชาวลัคนาราศีพฤษภท่านนั้นได้ก่อร่างสร้างบุญมาก่อนก็จะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะเติบโตและก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีแม้จะมีอุปสรรคปัญหาแทรกเข้ามาแต่ก็เชื่อว่าคุณจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับประการที่2ที่มีโอกาสเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันต่อชาวลัคนาราศีพฤษภในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสบดีโคจรมาร่วมกันกับดาวมฤตยูซึ่งได้มาร่วมกันอยู่ที่เรือนชะตาเกิดของคุณนี้ก็นับว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จิตใจความรู้สึกนึกคิดของชาวลัคนาราศีพฤษภจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงไปนิสัยบางอย่างที่มันไม่ดีคุณจะได้ขจัดออกไปเรื่องราวบางเรื่องที่คุณทำแล้วมันไม่ work หรือทำไปแล้วมันไม่ก่อเกิดประโยชน์คุณก็จะได้จบจากสิ่งเหล่านั้นในข้อ2หรือประการที่2ตรงนี้ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นแค่เรื่องของงานหรือเรื่องของนิสัยนะคะแต่มันจะเป็นจังหวะที่ดวงดาวจะค่อยเคลียร์สิ่งต่างๆออกไปจากตัวคุณค่ะซึ่งสิ่งที่เคลียร์ออกไปตรงนี้จะเป็นเรื่องของการคัดกรองผู้คนคัดกรองนิสัยคัดกรองเรื่องราวที่ไม่ได้ก่อเกิดลาภผลไม่ได้มีประโยชน์ต่อตัวคุณให้มาลายหายออกไปนั่นก็หมายความว่าจิตใจของชาวลัคนาราศีพฤษภจะมองในแง่มุมของมุมกว้างมากยิ่งขึ้นอะไรที่เป็นประโยชน์อะไรที่จะทำให้คุณเติบโตอะไรที่เป็นสิ่งดีๆเกื้อกูลกันคุณจะเข้าใกล้สู่สิ่งนั้นมากขึ้นค่ะเรื่องราวลบๆเรื่องราวที่มันไม่ได้ดีต่อใจเรื่องราวที่จะทำให้คุณเกิดความกังวลความเครียดสิ่งเหล่านั้นคุณจะค่อยๆตัดค่อยมาลายหายไปค่ะดังนั้นสมัยมองว่าถ้าหากมีปัญหาหรือมีอุปสรรคใดเข้ามาและคุณทำตัวเองให้ใหญ่กว่าปัญหาก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาเหล่านั้นไปได้อย่างง่ายดายค่ะจิตใจความรู้สึกนึกคิดของคุณจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นคุณจะมองโลกในแง่ของความเป็นจริงไม่ได้อิงในเชิงบวกหรือเชิงลบมากจนเกินไปและคุณจะมีเหตุมีผลมีการปรับตัวปรับใจให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันและสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยความมั่นคงค่ะถือว่าเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภจะเติบโตทั้งด้านร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงทัศนคติมันสมองของคุณด้วยนะคะ ประการที่ 3 ที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะที่ทั้งดาวมฤตยูและดาวพระพฤหัสบดีโคจรเข้ามาสถิตทับเนื้อทับตัวมีโอกาสเป็นไปได้นะคะที่ในระยะนี้มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะป่วยไข้ไม่สบายเนื่องจากดาวมฤตยูเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดมีเกณฑ์ที่จะก่อเกิดโรคเก่าๆโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบเลือดกระดูกข้อเข่าเอ็นกล้ามเนื้อต่างๆแต่การที่มีดาวพระพฤหัสบดีโคจรเข้ามาทับเนื้อทับตัวตรงนี้ก็ยังส่งผลดีทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภได้เจอกับหมอดีหมอเก่งถูกกับหยูกยาที่คุณได้รับมาหรือได้เจอกับวิธีการรักษาที่ถูกต้องและแม่นยำมีการวินิจฉัยโรคที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นคือชาวลัคนาราศีพฤษภลักษณะดวงชะตาของคุณในช่วงหนึ่งปีนี้อาจจะมีการใช้ร่างกายเยอะเหนื่อยล้าอ่อนเพลียง่ายแต่อย่างไรก็ตามคุณก็จะได้รับการฟื้นฟูทางด้านร่างกายและจิตใจเป็นอย่างดีเนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีโคจรเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดค่ะแต่ก็ไม่อยากจะให้คุณชะล่าใจนะคะจะต้องหมั่นดูแลร่างกายของตัวเองหากไม่ได้ประสบกับตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวอย่างเช่นคนรักคู่รักพ่อแม่หรือลูกหลานของคุณได้ค่ะ และนี่ก็เป็น3เรื่อง3ราวที่สมัยได้หยิบยกมาที่ถือว่ามีโอกาสที่จะกระทบต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะบางคนมีเกณฑ์ที่จะกระทบมากบางคนมีเกณฑ์ที่จะกระทบน้อยทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละบุคคลด้วยค่ะและไม่พอเท่านั้นก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาบุญกุศลความดีที่แต่ละคนเคยสร้างมา ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมรับเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆให้กับตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระพฤหัสและดาวมฤตยูมาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณประสบพบเจอกับเส้นทางแห่งความสำเร็จและมีความรุ่งเรืองร่ำรวยกันทุกคนกันทั่วหน้าค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ